ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับนิทรรศการโอลิมปิกวิชาการของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บูธโอลิมปิกวิชาการของโรงเรียนชัยนาทพิทยาคมค่ะ
สวัสดีค่ะ
โรงเรียนชัยนาทพิทยาคมของพวกเราเล็งเห็นถึงความสำคัญของการส่งเสริม และพัฒนานักเรียนให้ก้าวเข้าสู่ค่ายโอลิมปิกวิชาการ หรือค่ายสอวนนั่นเองค่ะ จึงได้จัดตั้งโครงการส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการขึ้นภายในโรงเรียนค่ะ
ค่ะ ซึ่งกิจกรรมภายใต้โครงการโอลิมปิกวิชาการก็คือค่าย Pre Olympic Camp นะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยก็จะมีการเชิญวิทยากรจากภายนอกและภายในโรงเรียนที่มีความเชี่ยวชาญแต่ละในสาแต่ละสาขาค่ะเข้ามาช่วยส่งเสริมนักเรียนให้มีความพร้อมมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ก็จากการที่ได้จัดตั้งโครงการส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการนี้ขึ้นนะคะ ทางโรงเรียนชัยนาทพิทยาคมก็ได้รับผลลัพธ์อันเป็นที่น่าพึงพอใจมากค่ะ เมื่อในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักเรียนจากโรงเรียนชัยนาทพิทยาคม ได้ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่ค่ายโอลิมปิกวิชาการ ค่ายที่หนึ่งจำนวน สิบเอ็ด คน และค่ายที่สองจำนวน สิบ คนค่ะ
ค่ะและเมื่อพวกเรานะคะได้ผ่านกระบวนการการคัดเลือกให้เข้าค่ายสวนแล้วเนี่ยทางโรงเรียนยังมีการสนับสนุนพวกเราอย่างต่อเนื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเพิ่มพูนทักษะความรู้ทางในด้านทฤษฎีและก็ด้านปฏิบัติรวมไปถึงอำนวยความสะดวกการเดินทางให้กับพวกเราด้วยค่ะ อีกทั้งนะคะคุณครูยังมีการเดินทางไปเยี่ยมเยียนพวกเราถึงที่ค่าย เพื่อให้กำลังใจพวกเราในการสอบเข้าค่ายต่อไปค่ะ หลังจากที่พวกเรานะคะ จบการเข้าค่ายโอลิมปิกวิชาการแล้วเนี่ยพวกเราก็ได้มาทำกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งค่ะ คือกิจกรรมพี่พอพาติวค่ะ เป็นกิจกรรมที่พวกเรานะคะ อยากจะแบ่งปันความรู้และก็ประสบการณ์ที่เราได้จากค่ายค่ะ มาเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆน้องๆในโรงเรียนได้ศึกษากันค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมในรูปแบบออนไลน์ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ ซึ่งการทำแบบนี้นะคะจะทำให้นักเรียนเนี่ยเข้าถึงกิจกรรมเราได้มากขึ้นค่ะ ซึ่งหลังจากที่พวกเรานะคะ จบจากการเข้าค่ายแล้วเนี่ยพวกเราก็มีโอกาสได้เข้าร่วมงานวิชาการต่างๆ มากมายนะคะ อย่างเช่น การสอบ Academic War ณ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ คืองาน Academic War ณ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ทางโรงเรียนเราเนี่ยได้เข้าร่วมแล้วก็ได้รางวัลอันดับที่ เก้า จากการแข่งขันกว่า สองร้อย โรงเรียนด้วยกันค่ะ และอีกงานหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นงานที่โรงเรียนเราเนี่ยมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ คือการที่นักเรียนจากโรงเรียนเราเนี่ยได้โอกาสเข้าร่วมงานสามทศวรรษน้ำพระทัยค่ะ สมเด็จเจ้าฟ้าสู่โอลิมปิกวิชาการค่ะ เป็นงานครบรอบ สามสิบ ปีโอลิมปิกวิชาการค่ะ ซึ่งนักเรียนของเราเนี่ยได้เป็นตัวแทนในการทำการทดลองไทเทรตต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้าด้วยค่ะ อีกทั้งนักเรียนของเราเนี่ยก็ยังทดผ่านการทดสอบวัดแววโอลิมปิกวิชาการ แล้วก็ได้เหรียญรางวัลกลับมาด้วยค่ะ นอกจากประสบการณ์และก็ความรู้ที่เราได้จากการเข้าค่ายสวนแล้วนะคะ การเข้าค่ายสวนเนี่ยยังเป็นแนวทางแนวทางหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มโอกาสในการเข้าศึกษาต่อในระดับระดับอุดมศึกษาของเราได้ด้วยค่ะ ซึ่งในปีการศึกษาที่ผ่านมานะคะ จะเห็นได้ว่ามีพี่จากโรงเรียนเราเนี่ยมากมายเลยนะคะ ที่ได้รับการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาค่ะ อย่างพี่คนแรกนะคะ พี่จิรพัฒน์วังกะค่ะ พี่เขาเป็นนักเรียนค่ายสอนอค่ายที่หนึ่งและสองในสาขาวิชาชีววิทยาค่ะ พี่เขาได้รับคัดเลือกให้เข้าศึกษาต่อในคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนค่ะ และพี่เสริมสกุลเสริมพาณิชย์นะคะ เป็นนักเรียนในค่ายสอนอค่ายที่หนึ่งสาขาวิชาเคมี ได้รับเข้าศึกษาต่อในคณะวิทยาศาสตร์ สาขาเคมีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ครับทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับสรีรวิทยาของร่างกายมนุษย์นะครับสรีรวิทยาคือสาขาหนึ่งของทางชีวะ ศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างและระบบต่างๆของร่างกายนะครับ เช่น ระบบหมุนเวียนเลือด ระบบหายใจ ระบบขับถ่าย ระบบย่อยอาหาร และระบบภูมิคุ้มกันนะครับ ซึ่งระบบต่างๆเหล่านี้นะครับจะทำงานร่วมกันนะครับ เพื่อรักษาสภาวะทำรงทำรงดุลให้แก่ร่างกายในการใช้ชีวิตนะครับ สิ่งที่เราได้จากการศึกษาสรีระสรีรวิทยาหนึ่งเราสามารถที่จะให้คำตอบเกี่ยวกับชีวิตของเราได้นะครับ ว่าเราเป็นอะไรเกิดจากอะไรมีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับ เพราะว่าชีวะเนี่ยนะครับคือการศึกษาเกี่ยวกับชีวิตบนพื้นฐานของความมีเหตุผลนั่นเองครับ
การไทเทรตนะคะ เป็นการหาความเข้มข้นของสารที่ไม่ทราบความเข้มข้น โดยเราจะนำมาทำปฏิกิริยากับสารที่ทราบความเข้มข้นแล้วค่ะ
ค่ะ และเมื่อสารนะคะทำปฏิกิริยาพอดีกัน จะพบว่าจะถึงจุดยุตินะคะ โดยเราจะใช้ indicator ที่ชื่อว่าฟีนอฟทาลีนค่ะ เมื่อสารเนี่ยเปลี่ยนจากไม่มีสีนะคะ เป็นสีชมพูอ่อนค่ะ เราจะพบว่าจุดนั้นเราสามารถหาความเข้มข้นของสารที่เราไม่รู้ได้แล้วค่ะ ค่ะ และนี่นะคะคือการทำการทดลอง ตอนเราทำการทดลองเราต้องเขย่าขวดรูปชมพู่ไปด้วยนะคะ เมื่อถึงจุดยุติแล้วเนี่ยสารนะคะจะเปลี่ยนจากไม่มีสีนะคะ เป็นสีชมพูอย่างนี้ เมื่อเราเทียบกับกระดาษ เอ สี่ ค่ะ
ต่อไปเป็นชุดสาธิตการทดลองการหาอัตราเร็วเสียงด้วยหลอดเรโซแนนซ์นะครับ โดยที่เรโซแนนซ์เนี่ยคือการที่เราให้พลังงานแก่วัตถุจนเกิดแก่การสั่น ด้วยความถี่ที่เท่ากับความถี่ธรรมชาติครับทำให้เกิดความดังของเสียงที่มากกว่าปกติครับ ต่อไปเป็นการทดลองครับ โดยขั้นตอนการทดลองนะครับ ของเราจะเปิดความถี่เสียงที่ด้านปลายเปิดของท่อครับ จะเป็นและจะได้เสียงที่ดังเป็นดังนี้ครับ โดยที่เมื่อเราได้ความถี่ครับ เราจะนำมาระยะห่างจากจุดที่ปล่อยเสียงมานำมาคำนวณในสูตร เพื่อหาความอัตราเร็วเสียงในอากาศต่อไปครับ
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของโครงการส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการของโรงเรียนชัยนาทพิทยาคมนะคะ หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งในแรงบันดาลใจสำหรับน้องๆ ที่ต้องการก้าวเข้าสู่ค่ายโอลิมปิกวิชาการ หรือค่ายสอวนค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอบขอบคุณมากๆค่ะ